โซเชียลฮือฮา น้องเวฟเปิดตัวแฟนใหม่ หลังเลิกพี่พรมา เจ็ด เดือน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่โด่งดังมาก อย่างน้องเวฟและพี่พร ซึ่งเป็นคู่ที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากในโลกออนไลน์ และมีอายุห่างกันตั้ง สี่สิบ ปี เลยกลายเป็นเน็ตไอดอล เลยกลายเป็นเน็ตไอดอลที่ดังใน TikTok นั่นเอง ล่าสุดน้องเวฟได้มีการโพสต์ผ่านทาง TikTok พร้อมระบุแคปชั่นว่า อีก สิบเก้า วันก็ได้เจอกันแล้ว เอฟ ไอ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นแฟนใหม่หรือเปล่า ด้านน้องเวฟ ด้านน้องเวฟก็ได้ยอมรับแล้ว และมีคอมเมนต์ว่าแฟนใหม่หรอคะ พี่พรล่ะ ขอโทษที่ถามตกข่าวจริงๆ ไม่รู้อะไรเลย แฟนหรือเปล่าคะ แฟนคนนี้คนต่างประเทศหรอคะ หรือว่าเป็นคนไทย เป็นต้น